ทำให้ครูได้อาชีพในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ แล้วครูก็บอกทุกคนเลยนะคะว่าวันนี้ถ้าเราอยากจะทำธุรกิจมีแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์นี่ค่ะให้ทุกคนค่ะเป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะใครอยากเป็นเจ้าของธุรกิจอยากได้ธุรกิจมาที่แม่มดออนไลน์เลยนะคะไปที่อื่นเราอาจจะไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ เราทำเขาเรียกว่าลงทุนลงแรงไปเลยนะคะแต่ไม่ได้เป็นของเราจริงๆแต่ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์เนี่ย confirm เลยค่ะ เราอยากได้ธุรกิจของเราให้เป็นในรูปแบบไหนทำได้หมดเลยนะคะ รูปแบบในธุรกิจของครูกระแตก็คือออกมาสอนช่วยคนให้ได้มากที่สุด และมันจะวัดผลลัพธ์ที่ครูกระแตได้ความสุขความภูมิใจ และสิ่งที่เห็น อันมันจะอัตโนมัตินะคะ รายได้จะเข้ามาโดยอัตโนมัติ ใครที่มาอยู่ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์นะคะปักหมุด เป้าหมายชัดเจนนะคะถ้ามีเป้าหมายชัดเจนครูกระแต confirm ให้เลยนะคะว่าคุณจะได้ในสิ่งที่คุณนะคะมีเป้าหมายชัดเจนแต่ถ้าวันนี้ค่ะเราไม่มีเป้าหมายชัดเจนมันไม่สามารถ วัดผลลัพธ์ได้ วันนี้ครูกระแตอยากจะช่วยเหลือผู้คนครูกระแตอยากมีรายได้มันเห็นผลลัพธ์ค่ะมันมีเห็นผลลัพธ์แต่บางคนนะคะ ยังไม่รู้ ค่อยๆคิดได้นะคะว่าจริงๆอะค่ะเราอยากได้เรื่องของอะไรพอเรารู้ว่าเราอยากได้เรื่องอะไรค่ะก็มาคุยกันได้แล้วมีวิธีการนะคะช่วยได้ค่ะถ้าใครสมมตินะคะสมมติว่าเราค่ะอยากมีรายได้ มาเริ่มต้นดูก่อนว่ารายได้จากในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ค่ะมาเริ่มต้นจากรายได้จากช่องทางไหน คนที่รู้จักเราจะส่งต่อแบบนี้หรือออกมาทำไลฟ์สดหรือทำคลิปถ้าเรายังไลฟ์สด ใน TikTok ไม่ได้ ยังไลฟ์สดไม่ได้แต่ใจอยากไลฟ์สดแล้วนะคะไปไลฟ์สดในแพลตฟอร์มที่เขาอนุญาตให้เราไลฟ์สดไปก่อน และระหว่างนี้ค่ะเราก็เพิ่มช่องทางในการเพิ่มเพื่อนเพื่อให้มี ช่องที่จะไลฟ์สดจริงๆ TikTok เขาจะส่งมาให้บางคนอ่ะเขาส่งมาให้ บางคนเขาไม่ส่งมาให้แต่แน่ๆคือ 1,000 คนอ่ะเขามี ช่องให้เราไลฟ์สดอยู่แล้วแต่ถ้าเราค่ะ ไม่กล้าไลฟ์สดเราไปทำคลิป15วิค่ะ15วิแค่แนะนำตัวเองค่ะก็หมดแล้วนะคะ1นาทีก็หมดแล้วค่ะไปดูคลิปสั้นๆทำหลายๆคลิปก็ช่วยได้ค่ะมันมีเคล็ดลับมีเทคนิคมีวิธีการให้เยอะมากๆนะคะแต่โดยส่วนใหญ่ที่ครูกระต่ายเห็นนะคะโดยส่วนใหญ่จะไปเอาข้ออ้างข้อจำกัดเพื่อไม่ให้ตัวเองลงมือทำอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเราอยากมีรายได้เราอยากจะสร้างตัวตนเราอยากจะสำเร็จในออนไลน์มันไม่มีข้อจำกัดเลยนะคะครูกระแตบอกได้เลยค่ะมันไร้ขีดจำกัดเลยค่ะ ในออนไลน์นะคะมันไร้ขีดจำกัดค่ะทุกอย่างมันไร้ขีดจำกัดไม่มีเพดานเลยนะคะแม่มดออนไลน์ก็ไม่มีเพดานจริงไหมคะพี่แมวสาวสกลวันนี้อนุโมทนาบุญกับพี่แมวด้วยเนาะไปวัดใครไปวัด อนุโมทนาบุญด้วยค่ะครูกระแตก็ขอทำบุญสร้างกุศลในโทรศัพท์มือถือนะคะสร้างออนไลน์วันนี้ก็โอนเงินไปให้กับ หุ้นส่วนนะคะอย่างน้อยเขาเอาไปทำกิจกรรมอย่างนี้ค่ะเป็นสะพานบุญนะคะเป็นสะพานบุญให้กับใครหลายๆคนค่ะทำบุญไม่ต้องคิดเยอะทำบุญไม่ต้องคิดเยอะนะคะและการที่เราค่ะ อยากจะไลฟ์สดมันเป็นการทำบุญนะคะเป็นการทำบุญอีกอย่างหนึ่งครูกระแตก็ไม่รู้เลยนะว่าสิ่งที่ ครูกระแตออกมาไลฟ์สดจะส่งผลลัพธ์อะไรครูกระแตก็ถามที่บ้านนะถามสามีเหมือนกันไหมว่า สิ่งที่ครูกระแตออกมาค่ะจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะครูแฟนก็บอกว่ามันก็โอเคนะเพราะว่าสิ่งที่เห็นผลลัพธ์ก็คือ แต่ไม่รู้มาจากเส้นทางไหนอย่างเงี้ยค่ะ มันมีผลลัพธ์แล้วไงคะมันมีผลลัพธ์เพียงแค่ครูกระแตแค่เรียนรู้แล้วก็พัฒนาต่อเนื่อง เรียนรู้และพัฒนาต่อเนื่องมันมีอะไรใหม่ๆก็เรียนรู้แล้วก็ส่งต่อให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่สิ่งที่เป็นหลักฐานนะคะคนเข้ามา จากหลายช่องทางมากๆค่ะชั่วโมงนี้มันเกิดจากปีที่1ปีที่2และตอนนี้ค่ะครูกระแตอยู่ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์เป็นปีที่3ถ้าทุกคนนะคะไปพิมพ์คำว่าครูกระแตแม่มดออนไลน์ก็จะเจอทุกแพลตฟอร์มอันนี้คือเทคนิคสำหรับคนที่อยากสำเร็จในออนไลน์ มันทำต่อเนื่องและสม่ำเสมอมันได้แน่นอนค่ะมันได้จากการที่ลงมือทำค่ะแต่มา step มาครั้งแรก step แรกขั้นตอนแรกค่ะ เราต้องถามตัวเองก่อนว่า บางคนมาบอกว่ามาเพราะอยากได้เรื่องของสุขภาพอยากลองกินดูก่อน เมื่อคุณลองกินแล้วอ่ะคุณได้ผลลัพธ์แล้วเป้าหมายของคุณสำเร็จแล้วพอสำเร็จแล้วว่าได้ลองกินได้รู้รสชาติ